วันนี้มีของเริ่มเต็มเลยนะจ๊ะ เขาจะชูตาเข้ามาเลยนะจ๊ะเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาจ้า เรียกเข้ามาเรียกเข้ามานะจ๊ะ เรียกเข้ามาเรียกเข้ามาจ้า
มีอะไรขายบ้างคะ
มีสินค้าขายแล้วก็มีให้อาหารปลากับไก่นะจ๊ะ จะให้อาหารไก่หรือให้อาหารปลาแล้วจ๊ะ
ให้อาหารปลาจ้า
แล้วก็ก่อนไหมจ๊ะ
ใช่จ้า
นี่กับข้าวนี่กับข้าวไก่จ้ะ ป้าเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ป้อนเลยเหรอจ๊ะ
ไอ้จ้า
แม่ค้าจะไปไหนละจ๊ะ
ก็ไปตรงนี้ไง
แม่ค้าก็มีโต๊ะเครื่องแป้งของแม่ค้าด้วยนะจ๊ะ
นี่มันกับคุณแป้ง แม่ไม่ได้แล้ว